สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์หกสี่แล้วครับ วันนี้ก็มาทำงานที่อำเภอเวียงสานะครับ ทำงานที่บ้านนะครับท่านผู้ชมมาตอนกิ่งลำไยครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันขึ้นสูงเดี๋ยวลมพายุมามันจะหักนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคงจะเอาไปทิ้งไว้ในสวนยางครับ นี่เขาย่อยสลายไปแล้วครับ เดี๋ยวเก็บแว่นตากันครับ เดี๋ยวแว่นตาหายครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปที่ในสวนยางแล้วครับท่านผู้ชม นี่ตัวผมไปเลยครับ <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงสวนยางพาราที่อำเภอเวียงสาแล้วครับท่านผู้ชม ก็เอามาขวางไว้แถวๆนี้มาทิ้งไว้แถวๆนี้ครับ เดี๋ยวสัก ช่วงฤดูฝนเขาคงจะ ย่อยสลายไปครับโดน เชื้อรากินไปก็เขาจะ เปื่อยไปเลยครับท่านผู้ชม เอาหอกกันเลยครับ จะเอาลงแบบนี้นะครับท่านผู้ชม พอดีว่ามี เสียงเพลงเข้าครับท่านผู้ชม เห็นสักครู่คงจะ <laughs> ปิดคลิปครับเพราะว่าแถวๆ ข้างสวนนี่เปิ่นมีงานแต่งงานเนี่ยครับ <laughs> เสียงเพลงเข้าคงมาได้แล้วครับเพราะว่าจะติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับท่านผู้ชม อ๋อ เดี๋ยวผมจะต่อคลิปนะครับ มาต่อคลิปกันเลยครับตอนนี้เสียงเพลงเริ่มหยุดไปแล้วครับ <laughs> ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับกล่องเบลอแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวสักกำคงจะไปเอาครับประมาณสามลำรถครับวันนี้ลำรถแรกอยู่ครับ ตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศสวนยางครับเนี่ย ช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ปิดยางพาราเนี่ยครับที่อำเภอเวียงสานะครับท่านผู้ชม พอยางที่อำเภอเวียงสาครับยางพาราครับ ก็นี่ครับ อ่าคนงานมา คนงานมากรีดครับ คงจะได้ขายบอกกี่วันนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่ครับ อ่า ต้นนี้ถือว่าออกหลายครับนี่อยู่นี่หนึ่ง เดี๋ยวนี้ยิงหนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ วางในแหมหนึ่งถ้วยนะครับต้นนี้ก็ถือออกหลายนะครับสองถ้วยครับ ต้นเขาใหญ่ครับท่านผู้ชมพอนี่ครับใหญ่บ่ใหญ่ครับวันนี้ <laughs> เปรียบตัวผมครับนี่ครับ นี่ก็ประมาณสิบปีแล้วครับท่านผู้ชม เอาปากันไปเลยครับเดี๋ยวเขาคงจะ ลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สำหรับทำงานสวนวันนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามครับบ๊ายบายครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบาย <laughs> อยู่อำเภอเวียงสาครับท่านผู้ชม